สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ วันนี้โอ๊ตก็มาศูนย์ซ่อม มือถือนะครับ iPhone นะครับ โอ๊ตใช้ iPhone รุ่น 8 Plus นะครับ ใช้มาประมาณ 5-6 ปีแล้วนะครับ ก็เกิดอาการน็อกนะครับ ก็เลย เอาไปซ่อมที่ศูนย์ iCare ก่อนนะครับ แต่ว่า เขาไม่รับซ่อมนะครับ ให้เปลี่ยนเครื่องไปเลย ซึ่งก็ เหมือนกับว่าการ turn มือถือ แล้วก็ ต้องซื้อใหม่นะครับ เหมือนกับว่าซื้อใหม่ turn เครื่องแล้วก็ไม่สามารถเปลี่ยนเป็น iPhone อื่นได้ เปลี่ยนเป็น 10 11 12 และ 13 ก็ไม่ได้นะครับ แต่ราคาอยู่ที่ 14,000 นะครับ มันก็แพงเกินไปนะครับ ก็เลยโอ๊ตก็เลยตัดสินใจมาซ่อมที่ร้าน ของเอกชนนะครับของข้างนอกอะครับ เป็นร้านข้างนอกไม่ใช่ขึ้นอยู่กับของ iPhone เนาะแต่ก็จะเป็นร้าน ที่ซ่อมมือถือและก็คอมพิวเตอร์ของ iPhone โดยตรงเลยนะครับซ่อม iPad ด้วยนะครับ แล้วก็ที่นี่นะครับเป็นร้านพิเศษนิดนึงนะครับ ก็จะมี กาแฟด้วยนะครับ เป็นร้านกาแฟด้วยโอก็เคยมานะครับ ร้านกาแฟก็ น่านั่งมากเลยนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ด้านในเดี๋ยวโอจะไปรับมือถือก่อนนะครับ เหมือนว่าเป็นข่าวดีนะครับ แต่ว่าต้องเสียเงิน
ซิงค์ไว้กับ iCloud ถ้าเราใส่ Apple ID มันจะข้อมูลมันจะทยอยกลับมานะคะ ตัวนี้เดี๋ยวพี่ใส่ Apple ID ของพี่ก่อน
โอเคเดี๋ยวก่อนนะ เช็คแป๊บนึง ทีนี้ต้องใส่ Apple ID ก่อนนะครับ แล้วในส่วนของร้านกาแฟนะครับ ก็บรรยากาศดีนะครับ ร้านกาแฟก็ทันสมัย มีทั้ง นะครับ Health and Delicious นะครับ มีอาหารด้วย ของว่างนิดหน่อยนะครับ โอ้ม้าโพนี่น่ารักจัง บรรยากาศการตกแต่งร้านนะครับ ทันสมัย นะครับ น่านั่งเดี๋ยววันหลังมานั่งไลฟ์สดตรงนี้ดีกว่า ที่เห็นด้านหลังนี้นะคะเป็น อิฐจริงนะครับไม่ใช่วอลเปเปอร์นะครับ เป็นตกแต่งกลิ่น อาย ออกแนวแบบ ไม้และอิฐนะครับ ทันสมัยมากสตีฟ จ็อบส์นะครับคติของสตีฟ จ็อบส์ที่เคยให้ไว้บอกก่อนลาโลกบอกว่า ผู้ที่บ้าพอที่จะประกาศว่า ฉันจะเปลี่ยนโลก คือคนที่จะทำสิ่งนั้นจริงๆสตีฟ จ็อบส์นะครับ ก็มีโมเดลด้วย นี่นะครับลูกค้าของร้านก็สามารถนั่ง เล่นแล้วก็นั่งทำงานได้นะครับ ร้านก็จะตกแต่งน่ารัก นะ
อันนี้เดี๋ยวพี่ใส่ Apple ID ก่อนนะคะ
อุ้ย Apple ID
ของพี่อะค่ะ
โอเค